พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
จำนวนนับไม่เกินหนึ่งหมื่น รูปนี้แสดงจำนวนหนึ่งร้อย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เมื่อนำรูปแสดงจำนวนหนึ่งร้อยมาสิบรูปดังนี้ หรือนำมาวางซ้อนกันได้ดังรูปนี้ สิบร้อยเท่ากับหนึ่งพัน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ จากรูปแสดงจำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เป็นจำนวนสี่หลักนั่นเอง หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อย กับหนึ่งสิบ กับหนึ่งหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ สามพัน กับห้าร้อย กับสองสิบ กับสี่หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ ห้าพัน กับหนึ่งร้อย กับสามสิบ กับหกหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้
มาดูจำนวนนับหนึ่งหมื่นกันต่อเลยนะครับ
จากรูปแสดงจำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เป็นจำนวนสี่หลัก เมื่อนำรูปแสดงจำนวน หนึ่งพัน มาสิบรูป ดังนี้ สิบพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่น เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ หนึ่งหมื่น เป็นจำนวนห้าหลัก จำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน จากรูป สี่หมื่น กับแปดพัน กับสามร้อย กับสองสิบ กับห้าหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ จากรูป สามหมื่น กับสองพัน กับศูนย์ร้อย กับเจ็ดสิบ กับหกหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ เก้าหมื่น กับ ศูนย์พัน กับ หนึ่งร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ หนึ่งหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ เลขโดดศูนย์ใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนต้องแสดง
มาดูจำนวนนับหนึ่งแสนกันนะครับ จากรูปมีลูกคิดเก้าลูกในหลักหมื่น เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ เก้าหมื่น นะครับ เมื่อนำลูกคิดอีกหนึ่งลูก ใส่ลงในหลักหมื่น จะได้ลูกคิดในหลักหมื่น สิบลูก สิบหมื่นเท่ากับหนึ่งแสนนั่นเองนะครับ ลูกคิดในหลักแสนมีหนึ่งลูก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะครับ เขียนเป็นตัวหนังสือได้หนึ่งแสน